เวลาเล่นป่าแล้วเกมตามเนี่ยควรแก้เกมยังไงไปดูเวลาเล่นป่าเกมตามเนี่ยผมจะทำอยู่สองอย่างครับการหาเงินแล้วก็การแยกดัน การแยกดันเนี่ยมีผลยังไงครับผมการแยกดันเนี่ยสามารถดึงฝั่งตรงข้ามมาในฝั่งที่เราแยกดันนะครับเพื่อให้จำนวนน้อยกว่าฝั่งเราจะได้กันบ้านได้นะครับผมส่วนหลังจากเนี้ยจะเป็นไฮไลท์การแก้เกมนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยการเล่นป่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเกมตามแล้วเพื่อนเล่นไม่ได้นะครับพยายามทำตัวน่ารำคาญไว้นะครับแล้วก็พยายามมอง minimap ไว้นะครับว่าจังหวะเนี้ยเขาอยู่ตรงไหนเราควรทำอะไรนะครับผม object พยายามเน้นเก็บนะครับแผนนี้ผมว่า object มีผลกับเกมเยอะมากๆเลยนะครับผมส่วนการแยกดันเนี่ยพยายามแยกดันบ่อยๆนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามอยู่ในกรณีที่ว่าออกลางกันห้าตัวหรือว่าอเลนไหนเลนหนึ่งห้าตัวนะครับพยายามแยกดันแยกดันแบบนี้เรื่อยๆให้ฝั่งตรงข้ามเขามาหาเราครับพอเขามาหาเราเนี่ยเพื่อนเราจะกันบ้านได้พอเพื่อนเรากันบ้านได้เพื่อนเราจะมีเงินในการซื้อของมาช่วยเราเล่นนะครับผมสำหรับป่าบางตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องแยกดันตลอดก็ได้นะครับเพราะว่าป่าบางตัวเนี่ยในกรณีที่ว่าเป็นตัว fight โหดหรืออะไรพวกนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นเวเลสนะครับถ้าเวเลสป่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ต้องพึ่งของเยอะนะครับผมสามารถเข้ามา gank เข้ามาเล่นได้แต่ถ้าเป็นในคลิปในมุราดผมจะพยายามหาเงินแล้วก็คอยไปเก็บงานหรือว่าดักตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดหัวใจที่คลิปหรือว่ากดติดตามก็ฝากกดให้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าอยากให้สอนเล่นตำแหน่งไหนหรือตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคน